นะ
โอ้ท่านเยอะ
นี่ค่ะ
เอา
ติด ติดต้นกฐินเท่าไรคะ? 10,000 บาท
มาอีกแล้ว โอ้ยมาอีกแล้วครับนะ
สาธุสาธุสาธุนะครับ
เทพบุตรเทพธิดา
FC FC
นะครับ แห่ง
ขออนุญาตแลกได้ไหมคะ
บ้านกกอก
ขออนุญาตแลกได้ไหมคะ?
ครับได้ครับ
ใช่ครับ
ก็
ก็เดี๋ยว
ครอบครัวพี่ช่างพงนะครับ มาอีกหนึ่งร้อยล้านบาทครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
บาทเลข 1,000ค่ะ
อ่า
ตับเมื่อเช้า
เดี๋ยว ยังไม่ได้ท่องทำเมื่อเช้ายังไม่ได้ท่อง
ติดมาเท่าใดให้ไหลกลับไปแสนเทา
สาธุค่ะ
ติดย่ามมือเศร้าให้ไหลเขาย่ามแรงเด้ออ้ายเด้อ
เออ
สาธุเด้อ
สาธุครับ
ค่ะ สาธุค่ะ
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ครับ ขอบคุณครับ
นะครับ
ก็จะมี แม่น้อย
สวัสดีคุณข้าวฟ่างนะครับมาแต่เช้านะครับ
มีแม่น้อย
กินด้วยวสันมาแม่
แม่น้อย แม่น้อยจากอเมริกานะครับผมก็
ว้าวเป็นไง
อ่าเขาเรียกอะไรนะ
เป็น
ตั้งต้นกฐินให้นะครับ
เออ
ว้าว
เป็น
หนึ่งหมื่นเก้าสิบเก้าบาท
ว้าว
เป็น
นะครับ
สาธุบุญด้วยค่ะ
เจ้าภาพตั้งต้นกฐินให้
ใช่
สาธุบุญด้วยนะคะแม่น้อย
นะครับหนึ่งหมื่นเก้าสิบเก้าบาท
ครับ แล้วก็ส่วนของรีอาเองก็ตั้งต้นอีกหนึ่งหมื่นบาท
จ้ะ
ครับ
นะ
ว้าว
ก็จะเป็นใน
ครับผม
อนุโมทนาบุญด้วยสาธุค่ะ
ส่วนของรีอา
ครับผม
นะครับผลิตภัณฑ์รีอาก็จะตั้งต้นกฐินต้นนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ร่วมกันนะครับ
ค่ะ
ก็
ครับผม
จำนวนหนึ่งหมื่นบาท
ครับ
10,000 บาทสาธุค่ะ
นะครับก็เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวเชิญ
ให้ ให้ลุงติดเป็น
อ่า เดี๋ยวให้ลุง
เป็นฤกษ์งามยามดี
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นเพื่อความเป็นสิริมงคล
ใช่ค่ะสิริ สิริมงคล
ครับผมติด
ตาชาญเด
ตั้งต้น
เมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ย่าชิดติดให้แล้ว
ตาชาญด้วย ครับผม
เดี๋ยวเราก็จะเชิญตาชาญมาติดให้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
นะครับ เราจะไปเชิญยายอุ่นมาติดให้ได้ไหม
อ๋อ
คุณยายอุ่นเข้าออกออกเคลื่อนตัวออกไปจากสโตร์ยัง สโตร์ผักไหม
ยัง ยังไม่เห็นนะ
อืม
ยังไม่เห็น
มาเมื่อเช้าลืมดู
ดีเหมือนกันค่ะพี่นักสู้
ยังไม่เห็น
นะครับมาเมื่อเช้าลืมดู
ดีเหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
นะครับ
ก็เดี๋ยว อันอันนี้เดี๋ยวรอติดอีกทีหนึ่ง
อ่า
อานะคะ
นะครับ เดี๋ยว รอลุงทำภารกิจ
อ่า อันนี้ อันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวจะลืม
รอลุงออกมาก่อน เนาะ
เออ หาที่ใส่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
เก็บไว้ก่อน
อา ๆ ๆ อย่าใส่ผิดกระเป๋าเด้อ
นะครับก็
เพราะว่าเดี๋ยวงานเข้า
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่
ค่ะ
ที่ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับขอบคุณ
ครับ
อืมโอ้แดดจ้านะคะ FC ทุกคนช่วงเช้า
แม่น้อยอเมริกานะครับ นะก็ตับเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
ขอให้แม่น้อยมีโชคมีลาภนะครับแล้วก็นะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ อะไรนะที่ว่าทำ
นะครับ
ทำเมื่อเช้าแล้วตอนเย็นได้เลยอ่ะ
ติดต้นกฐินมาเท่าไหร่ ให้ได้รับกลับไปเป็นแสนเท่านะครับ ติดต้นกฐินยามเช้าตอนนี้นะครับ แสนเท่าให้กลับเข้าไปยามแรง
อืม
นะครับ สาธุนะครับ คุณแม่น้อยอเมริกานะครับ
นี่นี่นี่ผมอัดมาอยู่ อัดมากันท่านไปแล้วให้ขึ้นมาแสนทอ
โอ้ย ก็ให้ฉันพูดภาษาไทยเถอะ
สวัสดีค่ะแม่ดาวชมพู่ สวัสดีค่ะ ไปรับยายอุ่นจ้า
นะก็ถือว่าเป็นการให้ทาน
อ๋อนี่ค่ะ
นะครับให้ทานท่านไปแล้วให้ขึ้นมาแสนทอ
ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะค่ะ